อันนี้ก็รีวิวนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรง หน่วยพิทักษ์ ไฟป่านะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับ ลานกลางก็โอเคเลย แต่ ปิดนะครับ น่าเสียดาย ตั้งแต่โควิดมาเขายังไม่เคยเปิดเลยครับ โอเค อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เผื่อโอกาสหน้าเขาเปิดนะครับ เราจะได้มา กางเต็นท์กัน วิวดีมากครับ ลานกลางก็โอเคอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดต่อไปกันดีกว่า นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ดอยช้างมูบ ข้างบนก็จะมีร้านกาแฟนะครับ แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น วันนี้อากาศดีมากครับ หมอกลงเต็มไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย มีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มนึงนะครับ
แนวเขต
ถัดมาประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ก็จะพบกับ จุดตรวจ ดอยช้างมูบ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ด้านซ้าย ถ้าฟ้าเปิดก็จะมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านก็คือพม่าของเรา นะครับ แต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ถัดแนวต้นหญ้าตรงนั้นลงไปก็จะเป็น หน้าผาภูเขาแล้ว นะครับ วันนี้หมอกลงเต็มนะครับ ตรงนี้ก็มี พี่ๆทหารนะครับ เขาอยู่กันนะครับ โอเคครับ เลยไปข้างหน้าก็จะเป็น บอผาอี้นะครับ ผาอี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ อ่า พอได้อยู่ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ อยู่ติดกัน
เขาก็ เราให้เขาแค่สี่ทุ่ม ตามกฎ
ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ
การกางเต็นท์
เป็นพื้นปูนนะฮะ
มันคือ <laughs> มันคืออะไร สนามกีฬา
สนามกีฬานะครับ
ไทย พม่า
จะมีป้ายอยู่บอกนะครับผม สนามกีฬา ไทยเมียนมานะครับ อันนี้มีพี่เขามากางเต็นท์อยู่นะครับ
เขาจะมีการเตะตะกร้อระหว่างไทยกับพม่า
ตรงลานดินนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ สอบถามพี่ๆทหารมาแล้ว ชอบตรงไหนก็กางได้เลยนะครับ หมอก ลงจัดมาก มองไม่เห็นเลยประเทศเพื่อนบ้านเรา